นี่ค่ะ เปิดเสร็จแล้วสามารถเปิดกระจกได้ทั้งบานแล้วก็ลมพัดเข้าเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนทำงานแบบ Open Air สบายมากเลยค่ะ วิธีการเปิดนะคะ อ่าในกระจก ด้านในเนี่ยจะมีสองฝั่งคือมีล็อกตรงจุดนี้นะคะ ขวาแล้วก็ซ้ายแบบนี้ เราก็ทำการสไลด์โดยการ สับตะขอตรงนี้มันก็จะหลุดออกนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อ่า ตรงนี้มันก็จะหลุดออกแบบนี้ แล้วก็ทำการ ยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แรงผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้ชึบ เรียบร้อยกลับที่เดิมนะคะ ก็แค่ไปปลด ล็อกสไลด์เหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ ที่ทางด้านหลัง แล้วก็ดึงกลับมาแบบนี้ชึบอ่ะ
กดลงให้ต่ำๆนะคะ
แต่ถ้ามีปัญหาเปิดปิดไม่ได้ เป็นเพราะล็อกตัวนี้ชำรุดนะคะ ต้องเปลี่ยนค่ะ